สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเข้าออเดอร์ให้ดูโดยใช้ เข้าในจุดแนวรับแนวต้านนะคะก่อนอื่นเราหารับต้านก่อนเนาะ โอเคเพิ่มเส้นนี้ขึ้นมานะคะ ต้านตรงไหนตรงนี้เป็นต้านที่หนึ่งนะคะ โอเคเป็นต้านถ้าชนตรงนี้เราจะกดลงนะ ชนต้านถ้าย่อไปถึงต้านนะคะ เราจะกดลงนะอันนี้ไม่ทันนะจ๊ะ รับตรงไหนโอเครับตรงไหนเหรอ โอเครับตรงนี้นะคะ เราเห็นจุดนี้แล้วก็จุดนี้ทัดการรับเป็นตรงนี้นะคะ เราจะวิเคราะห์ลองวิเคราะห์แท่งต่อแท่งโดยเข้าจุดรับต้านนะคะโอเคไหม มาดูนะคะถ้าแท่งนี้ปิดอยู่เหนือ เส้นแนวต้านนะคะเราจะกดขึ้นไป follow ต่อนะคะสังเกตว่าอันนี้เป็นขึ้นนะขึ้นแล้วเกิดไซด์เวย์นะคะถ้าแท่งนี้ปิดอยู่เหนือเส้นนี้นะคะ โอเคให้มันย่อลงมานิดนึง โอเคเข้าไปนะคะถ้าย่อลงมาถึงเส้นนะคะเดี๋ยวเราจะซอยอีกไหมโอเคไม่ทันละแท่งนี้น่าจะขึ้นเขียวนะ ออเดอร์นี้ที่เข้าไปเพราะอะไรเราไม่ได้ดูจุดข้างล่างนะคะจุดข้างล่างนี้ไม่ได้ดูเนาะดูแค่แนวรับแนวต้านนะคะดูแท่งเทียนนะแท่งเขียวแท่งนี้ปิดอยู่เหนือเส้นแนวต้านนะคะเกิดเป็นแนวรับใหม่การเข้าออเดอร์คือรอให้ย่อชนแนวรับแล้วเรากดเข้าออเดอร์ขึ้นไปนะคะโอเคอันนี้ขึ้นไปเขียวใหญ่เลยนะคะแต่ เราก็จะหา เดี๋ยวปิดออเดอร์นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะหาจุดใหม่นะคะ ออเดอร์นี้น่าจะ ชนะขาดลอยนะ อันนี้คือเล่นกับ แนวรับต้านนะคะ มาดูถ้า win ไหม โอเคไม้นี้ win นะคะ